มาสร้างปรากฏการณ์ The Expert ปลุกฝัน
หลังจากคำนวณรายจ่ายที่ต้องใช้เพื่อต้อนรับสมาชิกใหม่ของครอบครัวแล้ว ทั้งคู่ได้ตัดสินใจมาขอคำปรึกษาเรื่องการวางแผนการเงินกับ The Expert
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะ ดิฉันจุฑามาศค่ะ นินามบัตรนะคะ
ครับ
ค่ะ
หรือว่าเรียกชื่อเล่นว่าชมพู่ก็ได้นะคะ
ครับคุณชมพู่ครับ
ค่ะ
พี่คุณอะไรคะ
เอ่อเรียกว่านัดแล้วกันครับ
คุณนัท
ครับ
ค่ะนิ่มค่ะ
ของพี่
อ่าตอนนี้เราสองคนเนี่ยมีรายรับทั้งคู่นะครับแต่ว่าเอ่อเราสองคนคุยกันว่าให้นิ่มเลี้ยงลูกสักปีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ อ่า
ก็เลยจะต้องลางานสักปีหนึ่งแล้วระหว่างนั้นน่ะก็คือรายรายรับมันเอ่อมันก็จะหายไปส่วนหนึ่ง
รายได้อ่า ครับ
อืม
ครับผมทีนี้ระหว่างที่จะเดินทางมาเนี่ยผมมีทำบัญชีรายรับรายจ่าย
ได้ค่ะได้ได้ค่ะ
คร่าวๆ นะครับ
ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวผู้ช่วยดู
ได้
อ่า
ให้ค่ะ ที่ตั้งเป้าไว้หนึ่งแสนเนี่ยค่ะ คือจัดงบไว้สำหรับเอ่อ
เอ่อคร่าวๆคร่าวๆนะครับ
คร่าวๆใช่ไหมคะ
ก็จะมีเอ่อเรื่องเครื่องปรับอากาศเครื่องฟอกอากาศลูก
อือหือ ค่ะ
แล้วเห็นนิ่มว่าอยากติดวอลเปเปอร์เนาะ
พวกวอลเปเปอร์
ครับ
ตัวเงินหนึ่งแสนเนี่ยถ้าสมมติว่าเราซื้อเฉพาะส่วนที่จำเป็นมาก่อน เครื่องฟอกอากาศ
อืม
อืม
มันก็จะ save ไปได้
อืมมันพกพาไปที่ต่างจังหวัดได้ด้วย
ถูกไหมคะ ใช่ส่วนตัวอื่นเนี่ยที่จะตกแต่งผู้คิดว่าน่าจะตัดไปก่อน
อืม
เพราะว่ายังไงซะก็ต้องนอนกับคุณแม่
อ่า
อืม
เออถูกต้องไหมคะเครื่องฟอก
ก็สักสอง
อืม
อากาศอะค่ะประมาณ
หมื่นอะไรเงี้ย
สองหมื่น อ่า save ไป
อืม
แปดหมื่น
อ่า
ก็เท่ากับว่าเราลดตรงนี้ไปใช่ไหมคะ
ครับ
เงิน แปดหมื่น ที่เราตั้งเป้าไว้หรือว่าเตรียมที่จะให้เขาไว้อะค่ะ
ครับ
เรายังสามารถเอาไปเก็บไว้หรือว่าไปทำส่วนอื่นได้อีก ส่วนรถเข็นเนี้ยค่ะ
รถเข็นนี่อาจจะตอนนี้ตอนนี้พี่สาวอ่าใช่
พี่สาวซื้อให้
ก็ save ตรงนั้นไป
ใช่
ก็ save ตรงนี้ตัดออกไปเลย
ได้
อ่า save ไปแล้วครับ
นะคะ
ค่ะ
ส่วนตัวเครื่องปั๊มนม
อ่าเครื่อง
เครื่อง
ปั๊ม
ปั๊มนม
ปั๊มนมนี่เดี๋ยว
นมเก็บ
นี่ก็
คือที่ทำงานเขาจะแบบว่าให้เป็นของขวัญรับ
ไว้ใช่ไหมคะเอา อ่างอะ
อืม
อ่าก็ฟรีไป
ฟรีไปนะคะ อันนี้ตัดออกไป
อืม
เครื่องใช้สำหรับเด็กตัวนี้สำคัญเนาะ
อืม
ค่าใช้จ่ายพวกแพมเพิร์สผ้าอ้อม
อืม
ขวดนมอย่างเงี้ย รวมๆแล้วอ่ะอาจจะประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ซึ่งตรงเนี้ยของของคุณนิ่มอะค่ะ
อ๋อ
ก็จะได้รับจากประกันสังคมอีกนะอ่าก็คือว่า
อ๋อ
อืม
เราไม่ได้เสียค่าคลอดอยู่แล้วถูกต้องไหมคะ
ค่ะค่ะ
เราจะมีเงิน หนึ่งหมื่นสามพัน สำหรับคลอด
อืม
เราก็เอามาเฉลี่ยตรงนี้ได้ของใช้เด็ก
อ๋อโอเค อืม
แล้วก็เสื้อผ้าเด็กอ่อน
โอเค
อืม ก็คือตัดไปนะคะ
โอเค ครับ
ก็คือเราเราไม่ต้องเผื่อตรงนี้แล้วนะคะ ส่วน
คาร์ซีทครับผม
คาร์ซีท
อืม
ก็คือว่าจะเอาไว้ให้น้องนั่งเวลาเดินทางใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่
อันนี้เก็บไว้เนาะสำคัญค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วส่วนตัวประกันของน้องเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผู้จะช่วยดูให้แนะนำให้หลังจากที่เราตัดทุกอย่างแล้วที่ไม่จำเป็นนะคะ
ครับ
คุณนิ่มกับคุณนัทเนี่ยจะประหยัดได้
ครับ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เลยนะคะ สามารถนำไปลงทุนหรือไปเก็บเป็นอย่างอื่นเพื่อลูก
ก็น่าสนใจ
คุณนิ่มกับคุณนัทพอใจไหมคะ
ก็โอเคครับ
กลับมาต่อกันนะครับกับรายการ The Expert ปรากฏการณ์ปลุกฝันครับผมเมื่อกี้เราพูดไปช่วงต้นรายการว่าการเลี้ยงลูกนั้นมีหลายมิตินะครับต้องใช้ใจต้องใช้ความพยายามต้องใช้เวลาแน่นอนต้องใช้เงินด้วย ตอนนี้เราตัดมิติอื่นทิ้งหมดเลย
ครับ
นะฮะพูดถึงเรื่องการเงินอย่างเดียวนะครับผมในการมีลูกนะครับเท่าที่ผมฟังดูทั้งคู่คุณนัทคุณนิ่มเนี่ยเหมือนกับเราต้องมองระยะต้นก็คือพอลูกออกมาปุ๊บอ่าเราต้องจ่ายอะไรบ้างกับระยะยาวก็คือชีวิตที่เหลือของลูกต่อไปในอนาคตการเติบโตต่อไป
เงิน ครับ ครับ ใช่
มีวิธีการคิดยังไงบ้างครับณจุดนี้
คือคือจริง ๆ แล้วเนี่ยไม่ว่ายากดีมีจนยังไงก็ตามเนี่ยก็คงจะต้องคิดระยะยาวไปเลยนะครับเพราะว่าระยะสั้นก็คือเราอยากคงจะเลี้ยงลูกให้มีกินมีใช้
ครับผม ครับ
นะฮะระยะยาวก็คือมีการศึกษาที่ดีไปอยู่ในจุดที่เป็นความภาคภูมิใจของพ่อแม่
ครับผม
เพราะฉะนั้นคือคุณต้องวางแผนทางการเงินนะฮะคุณรวยเป็นร้อยล้าน
ครับ
คุณก็วางแผนแบบสุดโต่งได้
อืม
นะถึงแม้ว่าเรามีหาเช้ากินค่ำเราก็สามารถวางแผนได้เช่นเดียวกัน
ครับ
ในการที่จะบอกว่าลูกเราจะเข้าโรงเรียนอะไรในอนาคต วันนี้จะทานอะไรอะไรเงี้ยเราก็วางแผนได้
ครับผม ทุกอย่างขึ้นอยู่กับตามฐานะตัวเอง
ตามฐานะตัวเอง
ความจริงพี่ชายผมเนี่ยนะฮะ
ฮะ
เอ่อตอนเกิดเนี่ยเกิดในป่าครับ
อา
เออคือพ่อแม่ผมเขาเป็น
อย่างนี้ไม่ได้ใช้เงินแน่
เออไม่ได้ใช้เงินแน่มีหมอตำแยคลอดให้นะฮะแล้วก็ตอนออกมาโดนหนามเกี่ยวหัวไป
อา
<laughs> แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ดูเหมือนว่าจะมีสติสตังค์ดีนะฮะเออ
เพราะฉะนั้นเรื่องเงินไม่ใช่ประเด็น
ครับผมสิ่งสำคัญที่สุดแน่นอนเรากลับไปสู่คำว่าความรักของพ่อของแม่นะครับผมนะฮะตอนนี้คุณนิ่มและคุณนัทนะครับก็เตรียมตัวมาได้รับคำปรึกษาจาก The Expert แล้วเดี๋ยวเราไปชมเรื่องราวของเขากันต่อครับว่าเขาจะได้รับความช่วยเหลือจาก The Experience ผู้มีประสบการณ์ของเรายังไงบ้างครับ
น้องอันดาน่ารักมาก
ก็มีแล้วอีกไม่นาน
ๆใช่ค่ะ
ผมก็ต้องแสดงความยินดีล่วงหน้าไว้ด้วยนะครับ
ใกล้แล้วครับ ครับขอบคุณครับพี่
ได้ค่ะขอบคุณค่
ค่ะแสดง
ขอ
ครับ
ะ
ความยินดีด้วย
ให้สุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณครับ
ได้
ทั้งคุณ
ครับขอบคุณ
ค่ะ
แม่คุณลูกมีความสุขครอบในครอบครัวมากๆ
ครับ ครับ
จริงๆแล้วผมผมก็ไม่รู้ถูกผิดนะ แต่ว่าช่วงช่วงตั้งแต่ฝ้ายเริ่มท้อง
ครับ
แล้วก็จนคลอดจนวันแรกที่อยู่โรงพยาบาลคือผมจะเปิดเพลงให้ฟังตลอด
ทำแบบว่าน้องแบบจะยิ้มแย้มสดชื่นตลอดเวลาอย่างอันดาอย่างเงี้ยค่ะพอได้ยินเสียงแบบเราแค่อืมเขาก็จะแบบอารมณ์ดีนะเขาก็จะยิ้มใช่ใช่
อืมเล่นด้วยเลย
Teddy bear Teddy bear
Teddy bear Teddy bear
Teddy bear
อ่ายิ้มแล้ว <laughs> อารมณ์ดีจริง
เนี่ยอย่างเงี้ย อะไรเงี้ย
ครับ
ด้วย
มันจะมีเพลงที่แบบว่าก็ว่ากันไปแต่เป็นวิธี
เพลงของเขาอะไรอย่างนี้เลยครับครับ
วิธีใครวิธีมันนะสำคัญที่สุดคือสุขภาพจิตของคุณพ่อคุณแม่ อย่า
อืม
ค่ะ
เครียดทำให้ภรรยามีความสุขที่สุด
ครับ
ฝ้ายเองจะเลี้ยงน้องอันดาแผนว่าจะเลี้ยงเองกี่ปีอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ถ้าแบบหยุดหยุดอยู่จริงจังอะก็น่าจะประมาณปีหนึ่งค่ะเราจะได้แบบว่าดูแลเขาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเฟ้ยว่ามันสนุกนะเพราะว่าเราได้ดูพัฒนาการเขาในทุกๆวัน
อ๋อ เนาะ ใช่
เพราะว่าเด็กเขาจะไม่เปลี่ยนกัน
แล้วเขาบอกว่าขวบปีแรกก็สำคัญที่สุดอะไรอย่างนี้
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่เขาจะแบบว่าโตไปเป็นแบบไหนนี่คือเบ้าหลอมในช่วงนั้นเลยนะ ก็ทั้งหมดนี้ก็คือเตรียมไว้ตั้งแต่ก่อนที่อันดาจะคลอดนานแล้วเหมือนกันเนาะ
ครับ
ค่อยๆสะสมของลดราคา <laughs> ไปเรื่อยๆ
<chuckles> เซลล์ต่าง
แต่หมู่ของพวกนี้นะเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายบางทีนะ
ๆค่ะ
ครับ
บางทีบางบางบางเรื่องก็อาจจะต้องยอมแบบว่าซื้อของที่ที่มีราคาสูงนิดนึง
อืม
มันจะได้แบบว่าทีเดียวก็จบแต่บางบางหลายๆอย่างไม่จำเป็นต้องไปซื้อแพง
ค่ะ ก็ไม่จำเป็นค่ะแล้วก็เดี๋ยวก่อน
ครับผม
บอกว่าที่บอกว่าตอนแรกห้องเนี้ยค่ะเป็นเป็นห้องทำงานพอมีน้องรู้แล้วว่ามีน้องก็เปลี่ยนมาเป็นห้องลูกหมดเลยเนี่ยคือพี่หมายความว่ามีต้อง
ค่ะ
ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเพื่อเพื่อน้องไหมคะหรือไม่ก็แค่แบบว่า
ไม่นะก็แค่หาเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวเข้ามาใส่ในช่วงนี้คือเอาเอาแค่ว่าเอาแค่ว่าแบบเป็นเป็นแบบว่ามีให้ของใช้ในระดับหนึ่งที่แล้วก็มีที่เก็บมีที่อะไรในระดับหนึ่งไปก่อนแล้วพอถึงเวลา
อืม ครับ
อืม
จะปรับเปลี่ยนอะไรก็ว่ากันไป
อ่าให้มัน flexible ไปตามตามตามความโตขึ้นของน้องดีกว่าถูกไหมครับ
ใช่ ครับ
ค่ะพี่แล้วอยากจะทราบว่าเรื่องงบประมาณนะคะในการมีลูกเนี่ยคือของพี่ประมาณเท่าไหร่เพราะของหนูก็ที่ตั้งมามันก็ค่อนข้างสูงเหมือนกัน
อ่าใช่
เผื่อจะได้คุยว่ามีอะไรที่มันจะลดลงได้อีกหรือต้องเพิ่ม
<laughs> สำหรับเรานี่แบบว่าของอุปกรณ์การใช้อะค่ะส่วนใหญ่เราจะเลือกของที่มีราคาเพราะว่าจะได้แบบว่าใช้อยู่คงทนนานใช้ได้นานอะ
<chuckles>
ครับ
แต่จริงๆแล้วพูดถึงว่ามีราคาแต่ว่าใช้ได้นานมันก็คุ้มอะนะคะ
อ๋อ
อ่าใช่
ค่ะ
รวมๆแล้วทั้งหมดก็
ใช่
รวมคลอดแล้วด้วย
รวมคลอดด้วยใช่ไหม
รวมคลอดด้วยเพราะว่าค่าคลอดสูงมาก
ประมาณได้ไหม คร่าวๆอ่ะ
ค่ะ
อ่า
ห้า
คร่าวๆ
ประมาณ
แสน
ได้เลย
ประมาณ
อ่ะ
ค่ะห้าแสน
โอ้โห
ใช่ค่ะ
ครับ
อืม
รวมคลอดรวมของรวมอะไรทุก
ใช
คลอดก็
อย่าง
่
คลอดแสนกว่าบาทอ่ะ
ครับ
อืมประมาณแสนห้าค่ะค่า
ตอนนั้นคลอดแสนกว่าบาท อืม
ค่ะ
คลอดค่าอยู่บริการทุกๆครั้งทุกๆวันอะนะคะแล้วก็แต่อุปกรณ์ที่ซื้อทั้งหมดเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบว่ามีเผื่อนะคะไม่ใช่แค่แบบว่าแลกเกิดอย่างเดียวก็คือเราจะแบบขวบ
อืม ครับ อืม ปี
ไอ้อืม
หนึ่งใช่
หนึ่งอะไร
อย่างไอ้เนี่ยโทษ
อืม
อย่างนี้ใช่ไหมครับ
นะอย่างไอ้เปลโยกอันเนี้ย
ค่ะ
ที่เห็นเนี่ย
ครับ
คือบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยทำไมต้องซื้อขนาดนี้วะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าไอ้ชิ้นเนี้ยโอเคมัน
อืม
ราคาอาจจะแบบว่าสมมติว่าหมื่นหนึ่งไม่ใช่สมมติหรอกมันคือหมื่นหนึ่งอะแหละ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่ามันใช้ได้จนเขาประมาณ ห้าขวบ
โอ้โหจริงเหรอครับพี่นี่โอ้โห
มันเป็นโต๊ะกินข้าวได้อะ
ใช่
อ๋อปรับเป็นโต๊ะกินข้าวได้
ว้าว อ๋อมันปรับอะไรได้
ใช่
ด้วย
หลายอย่างเลยเหรอครับพี่
คือคือตอนนี้มันเป็นเปลโยกปกติ
ฟังก์ชันมันครับ
ถ้าถ้าเกิดเปลโยกปกติมันก็บอกว่าอาจจะสักไม่กี่ไม่กี่พัน
ค่ะ
ครับ
ถูกไหมแต่ว่าอันเนี้ยพอปรับปุ๊บปรับนู่นปุ๊บยกปุ๊บเนื้อปุ๊บปุ๊บปุ๊บประกอบปึ้งมันเป็นโต๊ะกินข้าวตอนเขาสี่ขวบได้
อ๋
ถึงสี่
อ๋อ
อถ้าอย่างนี้ก็
ขวบได้
ครับครับ
ก็คุ้มนะคะ
คุ้มอ่ะที่สำคัญคาร์ซีท
เออ
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่แบบว่าบาง generation อาจจะมองว่าไปไหนมาไหนอุ้มเอาก็ได้ทำไมต้องกระแดะวะ
ค่ะ
อ่า
ทำไมต้องแบบว่าโอ้โหมันต้องจะอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเลยแม่ผมเองนี่แหละไปเลี้ยงลูกบอกว่าต้องกระแดะขนาดนี้หรือบอกว่าเขาพูดแต่ว่า
อ่าจริง
ค่ะ
ด้วยความที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้นะผมเกิดมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาล่ะคุ้มไหมไม่คุ้มหรอก
ๆใช่ ครับไม่คุ้มเลย
ครับ
โอเคได้ค่ะ
โอเคได้ครับพี่โอ้โหวันนี้ได้ความรู้จากพี่เยอะมากเลยครับขอบคุณ
ครับ ครับครับ
ใช่ค่ะ
มากนะครับคุณฝ้ายพี่หนุ่มครับ
เราก็ไม่ค่อยรู้นะงูปลาปลา
ค่ะ
ครับครับ
ว่าไป
แต่อย่างน้อยมีประสบการณ์มาห้าเดือนละ <laughs>
<laughs> ใช่ใช่ใช่ครับก็ก็ ก็ได้อะไรดีๆเยอะนะครับพี่เดี๋ยวยังไงจะเอาไปปรับใช้นะครับพี่ขอบคุณมากนะครับครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับครับ <laughs>
The Expert.